สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดมินจะมาให้ดูกะเพราที่ชำยอดเอาไว้นะคะ แอดมินทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ เป็นกะเพราแดงที่แอดมินชำยอดเอาไว้แล้วตั้งใจว่า จะเอา ไว้ทำพันธุ์ คือเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ มาดูผลงานนะคะ นี่คือกะเพราแดงที่ชำยอดเอาไว้ แล้วนี่ก็คือโหระพาค่ะ ดูโหระพาต้นนี้นะคะ รอดตายมาข้ามปีแล้วดูสิ พุ่มใหญ่มาก คือตัด ตัดใบตัดกิ่งไปใช้เรื่อยๆค่ะ ตัดยอดมันไปใช้แล้วมันแตกกิ่งแตกพุ่มมาดูสิคะ ดูดิ อันนี้คือโหระพานะคะ หน้าหนาวที่แล้วนางรอดตาย นางไม่ตายค่ะ แต่นี่คือผลงาน สุดยอดสำหรับปีนี้นะคะ ดูเนี่ยกำลังกำลังจะได้เมล็ดพันธุ์แล้วค่ะเนี่ย ดูนะคะ คือสวยมาก เป็นความภูมิใจเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ย เนี่ย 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 ชำยอดเอาไว้ค่ะ เพื่อนๆไปทำตามเลยนะคะ ใครที่ต้องการมีกะเพราสดๆไว้กินค่ะ นะคะ ไว้ทำกับข้าว เวลาที่ไปซื้อกะเพรามาให้ตัดยอดเอาไว้นะคะ ยอดสวยๆนะตัดเอาไว้แล้วไปแช่น้ำไปชำเอาไว้ค่ะ ได้ผลจริงๆนะคะ ไปดูในคลิปเลยนะคะ สวยมากค่ะ สวยมาก เนี่ยทีนี้ก็จะเอาไปรออีกสัก ประมาณ สามสี่ อาทิตย์คาดว่านะ ก็เก็บเมล็ดพันธุ์ได้แล้วเนี่ย เป็นกะเพราแดงเพราะพันธุ์หายากมากค่ะ ดู หอมมาก ทำตามเลยนะคะ มีอีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้ชำทีหลังนะคะ ดู เนี่ย ยังไม่ออกดอกค่ะ เวลาเอาไปผัดนะคะ โคตรหอมเลย เพราะเก็บสดๆ คือมันได้ฟีลได้อารมณ์ได้แบบฟินมาก เหมือนว่าอยู่เก็บมาจากสวนที่เมืองไทยอะไรประมาณนั้นค่ะ คือมัน คือมัน สุดยอดน่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง เวลาที่เราเราได้กะเพราสดๆจากสวนนะคะ เนี่ย โอเคค่ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นี่คือจะเป็น อี พี สุดท้ายของชำยอดกะเพรานะคะ ให้ติดตามผลแล้ว และบอกเลยว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมมากค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ